ฮัลโหลครับสวัสดีครับป่าเสืออุดรครับ คุณครูอุทัย อุ้ยปะโค โรงเรียนบ้านปะโค ตำบลปะโคอำเภอวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ผ่านมาเจอ อนุบาล กำลังทำกิจกรรมอะไรไม่ทราบ <laughs> อ้าว
อนุบาลอะไรเนี่ย
โต้มานี่โต้มานี่โต้
ทำอะไรกัน
เฮ้ยไอ้โจรมาอยู่ข้างหลัง
โต้เล็กโต้เล็กมานี่ลูกมานี่ได้แล้วมาได้แล้วดอกจานมา
มาน้ำหวานนะยังใครยังไม่ได้เป่าได้ยัง
ดอก อ๋อ
ชูชูสละเอียด โอ้ชูสละเอียดสละเอียด โตได้ยังโต
ดอกจานสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดร
อะคนเก่งมันก็ได้ไอ้ลูกดิ้นได้วะเนี่ย
เหมือนสระอิ
ละเอียดสอน
<laughs> สอนสระอินะครับโดยมหาดอกจาน
สัญลักษณ์อะไรบอกคุณครูหน่อยสัญลักษณ์จังหวัดอะไรคะ
อาจารย์นงลักษณ์ จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรเอ่ย หันหน้าไปหาครูจังหวัดอุดร
จังหวัดอะไรลูก จังหวัดอุดรสีอะไรสีอะไร
สีอะไรคะดอก
สีส้มหรือสีอะไรคุณครูอ๋อสีส้มสีส้มครับ
ดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานีคือดอกอะไรคะ ดอกอะไรบ้านเราเรียกดอกจาน
ดอกจาน
ภาษาไทยเรียกดอกอะไรทำปากกว้างๆเมื่อกี้ทองอะไร ทองอะไร
ทองกาว
ทองกวา
ของเก่า
วปากกว้างๆเนี่ย
ทองกาว
ได้คิวทำไมเนี่ยทำปากได้ทองกวาว
ทองเก่าไหนไหน
ครูได้
โอ้ทำปากโชว์หน่อย
เอาดอกไม้
ดอกอะไรดอกอะไรดอกอะไร
ดอกทองอะไรนะหนึ่งสอง
ทองอะไร
ดอกทองกวาว
เก้าโอเคโอเคโอเคเก่งมากเก่งมากได้คนละอันยัง โอ้เก่งจังเก่งจังเลยได้ดอกเหมือนสละอะไรนะ เหมือน
บอกคุณครูสละ
สละอะไรลูก สระอูโอ้ยตายแล้วสระอูยังไงสละอะไรนะ สระอีโอ้เก่งมากเหมือน
อะไรเนี่ย
สระอีโอเค เก่งเก่งเก่งจังเลย <laughs>
เสียหูเฟียว เนี่ย
อ๋อเป็นผู้เฒ่าแล้วเป็นผู้เฒ่าแล้ว
จับไว้เดี๋ยวจะพาเอากลับ
มื อบ้านเพิ่นหมุนเพิ่นว่าบิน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 เมาเมาเมา
อย่าพึ่งบี้อย่าพึ่งบี้
ถือไว้นะ
อย่าพึ่งไปทำอะไรกับมัน เดี๋ยวจะให้ไปสังเกตในห้องว่ามันจะมีอะไร แว่นขยายก็มีจะให้ไปส่องดูว่าไหน มีขน
โรงเรียนบ้านปะโคนะครับโรงเรียนบ้านปะโค
แกอันแบบนี้นี่ไป
มีสัญลักษณ์คือรถไฟ นะครับรถไฟยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ นะครับคุณครูก็ทำกิจกรรม ในห้องเรียน เปลี่ยนมาเป็นนอกห้องเรียนนะครับคุณครูวิกรมกับคุณครูนงลักษณ์นะครับ การศึกษาคือมรดกอันล้ำค่าที่พ่อแม่มอบให้ ไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ครับคุณครู แล้วก็บรรพบุรุษนะครับที่สร้างโรงเรียนมา น้องฟ้าไปไหน ไปไหนนะ กลับทำไม อ๋อไอ้พวกนั้นใครมันอยู่บนรางรถไฟอะนะไอ้พวกนั้นไปดูมันหน่อย นี่รถ ชีวิตใหม่ เริ่มต้นได้ทุกวันจงเป็นฝ่ายให้มากกว่าฝ่ายรับนะครับ เป็นคำคมนะที่ติดไว้ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุลนั่นรถนภัสนะครับนักการเราคนหล่อๆนภัส สุพัฒน์บุญรัตน์นะครับ แล้วก็มีสวน นะครับสวนพอเพียงนะครับสวนพอเพียงมีปลูกต้น มะละกอนะ กินได้ทำได้ทุกอย่างทุกเมนู อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน คบคนพาลพาลพาไปหาผิดพบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลนะครับ การซึมซับของความรู้ นิสัย ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับเพราะนั้นคบใครหรือรู้จักกับใคร หรือได้คนแนวคิดจากใครคนนั้นก็จะเป็น <coughs> ไปตาม แบบที่คนใกล้ชิด เกิดเป็นคนรู้ผิดชอบรู้ชั่วรู้ดี คนมีบุญวาสนาจะเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับนี่คำคม กันนั้นก็แบบนี้ กตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีนะครับ แล้วก็นี่สนามหญ้าโรงเรียนบ้านปะโค นะครับสนามหญ้า ความคิดที่ดีเกิดจากการเรียนรู้ ได้ทั้งความคิดประสบการณ์ เจอโดนหลอกมาเยอะ ป้าเสือโดนหลอกมาเยอะโดนคนที่ มีแนวคิดที่ไม่ซื่อสัตย์ ก็เป็นประสบการณ์นะครับโดนโกง ความรู้คือสมบัติ ที่ใครไม่สามารถแย่งได้ สมบัติอื่นแย่งได้แต่ความรู้ก็อยู่กับเรา ประสบการณ์ นะครับก็เป็นความรู้ นะจำไว้จื่อไว้จงเปลี่ยนความคิดของคุณแล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป ความคิดเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในแนวดี ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่กตัญญู ใฝ่ความดีนะครับ เวียดนาม900กิโลกัมพูชา713กิโล นะครับก็จะเป็นโรงเรียนพระราชทาน ปี 2563 นะครับนี่เป็น สนามหญ้าอะไรไอ้ฟ้า นะครับ นี่ก็เป็นสนามกำลังสวยเลยอาจจะมีกิจกรรมอะไรไม่ทราบ นะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬานะครับคุณครูพิชัยนามสมบูรณ์คุณครูพละนะครับได้เตรียมสนามไว้น่าจะมีกิจกรรมการแข่งขัน นะคุณครูวิกรมแล้วก็คุณครูนงลักษณ์ ก็พาเด็ก อนุบาล ออกกำลังกายแล้วก็เดินชม พื้นที่โรงเรียนดูดอกจาน ดอกทองกาว สีส้มสีแสดเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับสีแสด นะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมด้วย การประชุม สีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเป็นคำขวัญของ เขียนไว้ติดไว้นะทุกคนมีสิทธิ์พลาดเพราะเราไม่ได้ มี คู่มือในการใช้ชีวิตมากับพ่อแม่ นะเราไม่รู้ว่าใครดีใครเลวใครถูกใครผิด ใครเป็นคนที่เชื่อได้ไม่เชื่อได้ เพราะฉะนั้นความรู้เราก็ต้อง ค่อยๆสะสมจากประสบการณ์ครับ เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตามคือปรับตัว มนุษย์ต้องปรับตัว กิ้งก่าปรับตัว และก็ อะไรก็ตามที่ปรับตัวได้ จะรอด มีความสุขกับชีวิตได้นะครับ ดูอะไรอีก คบคนดีเป็นศรีแก่ตัวคบคนชั่วอัปราชัยก็คือ ประมาณถ้าไปกับคนดี สิ่งดีๆและความ ก็จะเกิดกับเรา ถ้า คนไม่ดีเราก็ เสียชื่อเสียงไปด้วยอ๋อไอ้เป็นเพื่อนกันนี่หว่าประมาณนั้น นะครับ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ น่าจะประมาณ เป็นคนที่เรียกว่าคนผู้ชายสำหรับคนผู้ชาย ไว้ลายเสือก็ต้องมีลายของเสือ ชายก็ต้อง มีศักดิ์ศรีของเขา มีเกียรติยศศักดิ์ศรีนะเพราะนั้น ผู้ชายอย่าไปหมิ่นศักดิ์ศรีนะครับ เขาไม่ยอม ขอบอกครับขอบอก อีกอันหนึ่ง คนรัก คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ก็แสดงว่า เราอยู่ในโลกนี้นะมีทั้งคนรักเราและคนไม่ชอบเราหรือคนชัง มีเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คัดเลือกนะครับคัดเลือก อย่าทำให้คนชังคือสิ่งที่เขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเพราะนั้นอย่าทำให้ ใคร ต้อง มีความทุกข์เพราะเรา กายวาจาเราก็ต้องไม่เบียดเบียนเขา ถ้าไม่เบียดเบียน ก็จะมีทุกคนมีความสุขนะครับพระพุทธเจ้าไม่ให้เบียดเบียน นะครับ ฆ่าช้างจะเอางา คนเจรจาจะเอาถ้อยคำ ฆ่าช้างจะเอางาอันนี้ต้องไปถามผอ.ณัชยานะครับ หมายถึงอะไร ฆ่าช้างจะเอางา พูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนี่เป็น สิ่งหนึ่งของสุภาษิตไทย คือบางทีการไปโต้เถียงการไปให้ความเห็น ที่สอดคล้องหรือขัดแย้งเกินไป ไม่เกิดผลดีเราต้องนิ่งๆไว้ นี่คือเป็น คำภาษิตไทยก็คือคำโบราณโบราณสอนไว้นะครับ นี่ก็จะรอบ โรงเรียนก็จะเป็น คำคมนะคุณครู นันทิยาและก็ใครให้งบประมาณมาผอ.ก็นำมาประมาณ 2-3 หมื่นผอ.ก็มาใช้ งบประมาณเพื่อทำเป็น ซุ้มคำคมนะครับ ซุ้มคำคมนะครับ โรงเรียนบ้านปะโคเป็นสถานศึกษาลง พระราชทานเมื่อปี 2563 นะครับคณะครูได้ดำเนินการ เสนอชื่อแล้วก็ เสนอ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของสถานศึกษานะครับให้กับคณะกรรมการคณะกรรมการก็ ดูแล้วพิจารณาแล้วก็มอบให้ ดีเด่นสมควรเป็นรางวัลพระราชทานนะครับซึ่งได้ยากมาก อย่ากลัว ที่พูดคำว่าขอโทษหากตัวเองต้องเป็นฝ่ายผิด อันนี้เป็น <coughs> ผิดก็ต้องขอโทษนะครับ อีกอันหนึ่งก็ อย่าเป็นแก้วคว่ำในสายฝนที่ไร้ประโยชน์ คือถ้าไม่รับอะไรแล้ว ก็เหมือนแก้วคว่ำสายฝนตกมาเป็นหมื่น เป็นหมื่นหา <laughs> หมื่นหาในโลกมนุษย์ก็ไม่สามารถรับอะไรได้เพราะมันคว่ำแล้ว เพราะนั้นก็คือถ้าใครจะเป็นบัณฑิตหรือเป็นผู้รู้หรือเป็น ผู้ที่สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในโลก อย่าเป็นแก้วคว่ำนะครับ อย่าเป็นแก้วคว่ำนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับป๋าเสืออุดร 0951925207 0612400686 รับปรึกษางานขาย ขายอะไรก็ได้ ขายอสังหาริมทรัพย์เน้น ทั่วไทยนะครับ ป๋าเสืออุดร Tiger_UD นะครับ เป็น ID Line Tiger แปลว่าเสือขีดข้างล่างแล้วก็ UD มันจะเริ่มที่ UD เฉยๆจนถึง 2 3 4 นะครับ Tiger underscore มีอยู่4ลายนะครับ ถ้าเบอร์ไลน์ก็ add ได้ 0951925207 นะครับ และอีกระบบหนึ่งก็คือ AIS ก็คือ 0612400686 0612400686 ครับ สวัสดีครับป๋าเสืออุดรครับ ขอบคุณที่รับชม